4ข้อ4เนี่ยนักศึกษาที่บอกที่ A ถึง L มีกี่งานครับนับดิ A ถึง L มีกี่งาน A ถึง L มีกี่งานแล้ว
12
12นะเอาทีนี้เราสร้างแล้วขึ้นรูปก่อน อันนี้พยายามอยู่หน้าเดียวกัน
เอาโหนดก่อนมันยาก
อันนี้ A ก่อน A ไม่มีเสร็จแล้วงานที่2 B กับ C B กับ C จะเสร็จเมื่อ A เสร็จแสดงว่ามันแยกเป็น2งาน B กับ C อันนี้เป็น B อันนี้เป็น C งานที่3นะฮะกิจกรรมที่4 D จะเสร็จเมื่อ B เสร็จอย่างเงี้ยเรารู้ว่า D มาอย่างนี้ ตรงนี้ D อันนี้เป็น D กิจกรรมที่4กิจกรรมที่ E จะเสร็จแต่เนี้ยเรารู้แล้วมันเริ่มยากแล้วเรามาดู step ที่
เมื่อ B เสร็จ
งาน J E F G E F G เรารู้เลยว่างาน E เนี่ยมันต้องต่อจากงาน B งาน E มันต้องต่อจากงาน B เนี่ยตรงเนี้ยเป็นงาน E ตรงนี้เป็นงาน E แสดงว่าตรงเนี้ยมันเขาบอก F มันต่อจากงาน B
จริง I มันต้องเสร็จก่อน
เนี่ยแล้วตรงนี้ก็เป็นงาน F แล้วก็ตรงเนี้ย เขาบอกเป็นงานอะไร
G
G มันต่อจากงาน C แต่นี่ไองานที่ผมบอกงาน J อ่ะ E F G เนี่ยจึงเกิด งาน J ตรงนี้ก็ต้องเป็น งานอะไรครับที่ต่อจากงาน C คุณก็ดูดิ
G
ต่อจากงาน C ก็เป็นอะไรเป็นอะไรฮะเป็น G ฮะ
G
ได้สามงานเนี่ยตามตารางที่อาจารย์บอกที่งาน J อ่ะ E F G E F G จึงเกิดงาน J ไง
J
จึงเกิดงาน J ไงตรงนี้เป็น J มันจะยากตรงเนี้ย ตรงนี้คือจุดยาก
ใช่
ตรงนี้คือจุดยาก แต่ถ้านักศึกษาไม่ไหวพลิกไปดูที่ J ไอ้ตามตารางงานไม่ได้ไล่เรียง E F G ถูกไหมแต่ไอ้ตรงจะเรียงต่อเมื่อเราต้องมาไล่ว่า F ต่อจากงาน E E ต่อจากงาน B G ต่อจากงาน C ผมมาตรงนี้อีกทีนะตรงนี้คือจุดยากนะต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ ผู้พันเข้าใจไหม ผู้พันจำหลักไว้ว่าไอ้สามงานเนี่ยแต่ละงานอันไหนมันต่อจากงานไหน และสามงานนี้มันเกิดงานอะไรขึ้นมา สามงานเนี่ย E F G เนี่ยมันเกิดงาน J ขึ้นมา แล้ว F มันต่อจากงาน D E มันต่อจากงาน B เมื่อกี้ผมโยงไปให้ผิดให้รู้ว่าถ้ามาอย่างนี้มันผิดถ้ามาอย่างนี้เนี่ยแล้วจะมีจุดยากจุดงาน K งาน K เราก็ดูว่า H เนี่ยงาน K เขาบอก K จะเสร็จเนี่ยเมื่อ I กับ J เมื่อ I กับ J J เรารู้แล้ว J เรารู้แล้วแต่ I มันต่อจากงานอะไรอ่ะ I มันต่อจากงาน H
H
H มันต่อจากงานอะไร H มันต่อจากงาน C H มันต่อจากงาน
C
C เราต้องไล่ตรงนี้ตีโจทย์ตรงนี้แตกก่อน ตีโจทย์ตรงนี้ให้แตกก่อนตรงนี้ต้องเป็นงาน
H
ต่อจากงาน C มันต้องเป็นงานอะไร
H
งาน H แล้วโจทย์มันบอกว่า อะไรอ่ะ K จะเสร็จเมื่อ I กับ J ถ้า I มาอย่างเงี้ยผิดแน่ I มาอย่างเงี้ย ผมเขียนให้ผิดไปก่อนนะอย่างเงี้ยผิดแน่
แต่ก็ต้องไปเชื่อมเจ
ทำยังไงอ่ะให้สองงานมันจริงนักศึกษาก็ต้องล่างมันเชื่อมผิดตรงนี้เป็นอะไรฮะ เป็นรายงานอัน I สองงานนี้เห็นไหม I กับ J เสร็จเนี่ยกิจกรรมก่อน K เนี่ยนะ K J กับ I เสร็จจึงเกิดงาน K
โอเคเยี่ยมเลย
อันนี้ก็ ง่ายเลย ต่อจากงาน K ก็เป็นงานอะไรงาน L ตรงนี้ก็เป็นงาน L เลย จบ แล้วเราหนึ่งโหนดแล้วก็แบ่งเป็นสามส่วนไปตลอดนี้เลย ไปนี้ตลอดเลย
อาจารย์ ตารางนิยามงาน
ฟังดีๆนะ ชุดที่หนึ่งเราสร้างไว้ก่อน2 node เป็น1 activity 1กิจกรรม พอตารางที่2เนี่ยบอกว่า B กับ C แสดงว่ามันมาฐานเดียวกระจายตามวิธีที่เราเรียนกระจาย B กับ C กระจายไป กระจายแต่ B มันต่อจากงาน A C เนี่ย C จะเสร็จเนี่ย A ต้องเสร็จก่อนเนี่ยมันกระจายไป A B กับ C เมื่อถึงตรงนี้แล้ว ชุดเนี้ย เราไปดู step ที่ตาราง เรารู้ก่อนงาน D สร้างก่อน D มันต่อจากงาน D ต่อจากงาน B step ตรงนี้ที่ยากคือตรงนี้นะครับ1 2 3 3งานเนี้ย3งานเนี้ยมาจากไหนมาจากตารางงาน J ก็คือนักศึกษาต้องไปดูในช่องตารางแต่โจทย์ด้วยแล้วเราก็มาไล่ว่าเฮ้ย F มันต่อจากงาน D นะ E มันต่อจากงาน B นะ G มันต่อจากงาน C นะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ยังเพิ่งพูดถึงนะเพราะฉะนั้นสามงานเนี่ยมันต้องมาชนกันจนเกิดงาน J แล้วไอ้สองงาน J เรารู้แล้วเราก็มาดูว่าเฮ้ยไอ้ K จะเสร็จเมื่อ I กับ J ไอ้นี่แสดงว่าไอ้ตรงเนี้ยถ้าเรามาตรงเนี้ยผิดแสดงว่าไอ้เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย H เนี่ยมันต่อจากงาน C แล้วก็บอกว่าI เนี่ยเราก็มาดูกิจกรรมก่อน I เนี่ยคือ H กิจกรรมก่อนเนี่ยคือมันต่อจากงาน H แสดงว่าสองงานเนี่ยถ้ามาอย่างเงี้ยผิดแสดงว่าสองงานเนี่ยมันชนกัน ต่อจากงานเนี้ยไอ้ J มันต่อจากสามงานนี้เลย มันยากตรงนี้มันยากสองชุดนี่ไงสองชุดเนี้ยกับสองชุดเนี้ย
แต่
เวลาทำนักศึกษาล่างมาตรงนี้เหมือนดีไซน์บ้าน ลงล่างไว้ก่อนแต่ถ้าผิดก็มาลองใหม่ ตรงนี้ถ้าผิดมันก็ทำไม่ได้ สำคัญมากที่พันบอกเนี่ยตรงนี้เหมือนสร้างบ้านอ่ะถ้าตรงนี้ผิดนะ G เล็ก G ใหญ่ L ใหญ่ไม่ทำไม่ได้เลย เพราะผิดตั้งแต่สร้างบ้านแล้วสร้างโครงข่ายเลย พอถึงตรงนี้ง่ายละ สองชุดนี้นะแยกนี้แต่แยกนี้แยกตรงนี้ทำให้ได้ก่อนว่าตัวไหนต่อตัวไหน F ต่อ D G ต่อ D เหมือนกัน แล้วก็เด็ก F ต่อ D G ต่อ D G ต่อ C เพราะฉะนั้น3ตัวนี้ F E G จึงเกิดงาน J แล้วมาชุดนี้เราต้องรู้ก่อนไอ้ชุดที่เราได้แล้วเรารอแล้วงาน J เรารอแล้วไอ้ชุดนี้ I เนี่ย โจทย์เขาบอกว่า I ต่อจากงาน H แล้วก็บอกว่า H กับ J แสดงว่ามันต้องขึ้นไปชนกันจะเกิดงาน K ยากตรงนี้ยากตรงชุดนี้กับชุดนี้ เคลียร์ไหม พอเสร็จอย่างนี้แล้ว ทำไงอ่ะก็ใส่ลำดับเหตุการณ์จะใส่เท่าไหร่ก็ได้ที่ถามผมอ่ะ แล้วแต่เราจะใส่เท่าไหร่ก็ได้สิ เนี่ยจะใส่10 20 30 40มีผลต่อคำนวณไม่มีผล50 60 70 80 90 100จะใส่ชื่อคนก็ได้ก็ปวดหัวจะใส่ชื่อ A B C ก็มันไปซ้ำข้างล่างเดี๋ยวไม่รู้งงอีกแค่นี้ก็งงแค่นี้ก็ลายตาแล้ว ใช่ไหมพอใส่อย่างนี้เสร็จแล้วนักศึกษาก็ step ต่อไปก็คือเข้าสู่ T เล็ก ใช่ไหม T เล็กก็คือ TO บวก 4 โทษที TO บวก 4 TM บวก TP หาร6งาน A เขาให้มาเท่าไหร่งาน A เขาให้มา อะไรอ่ะ งาน A เขาให้มาเท่าไหร่ งานที่1 C C บวกด้วย อะไรบวกด้วย4คูณด้วย5บวกด้วย คูณบวกด้วย6บวกด้วย7นี่เหรอ7หาร
เราได้อาจารย์ไปซ้ำข้อหนึ่ง
อ๋อ
เลขสี่เอาไว้ลงและเลขหนึ่งเอา
อ่า
แต่
ไว้
อ๋อสลับกัน
นี่นะ
แต่
อย่
อ๋อ
เลขหนึ่งก็คือ
าเขียนอย่างนี้นะ
เลยงง
อย่าเขียน 45นะ เป็น ลงทะเลเลยนะ ถ้าเป็น 4 บวก
แสดงว่ารอบที่แล้วมา
45นี่
เยอะมาก
ออกทะเลเลยนะ
ใช่
เป็นอีกเรื่องเลยนะ
สี่เป็นสูตร
4เป็นสูตร4คือเขาประมาณวิถีวิกฤตเนี่ยประมาณ4ส่วนในตรงนี้คือตัว activity ตัวงานเขาเฉลี่ยประมาณหาร2ก็ได้ประมาณ6ไม่ว่า13 14ก็ประมาณเฉลี่ยที่6เนี่ยงาน B งาน A ก็ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่5 จุดเท่าไหร่
5.2
5.2 งาน B ก็ได้เท่าไหร่งาน B ก็ 3.2 งาน
3.2
C ก็เท่าไหร่
7.3
7.3 งาน D เท่าไหร่
2
2ลงตัวพอดีงาน E เท่าไหร่ 4.2 ปัด งาน G เท่าไหร่
4.8
งาน G ไม่ใช่ดิงาน G น่าจะลงตัวพอดีนะ
G 3ครับ
3ลงตัวงาน H นี่ก็
2
ลงตัวพอดี งาน J เอ้ยโทษทีงาน F เราข้ามงาน F ก่อน งาน F ได้เท่าไหร่ฮะ
2
งาน F รู้สึกจะไม่ลงตัวนะไม่ลงตัวนะ
F 4.8
มันปัดรู้สึกจะ 4.8 งาน J เท่าไหร่งาน J 5.8 งาน
5.8
I นี่คือ
4.2
4.2 งาน K
5.2
5.2 งาน L
4
4 step ที่2เสร็จแล้วเรา
ค่ะหนูขออ่าน
จากภาพไม่มี4วิถีไล่นะ งานวิถีที่1 A มา B มา D มา F มา J มา K มา L วิถีที่1วิถีที่2 B A โทษ A มา B มา E มา J มา K มา L วิถีที่3 A มา C ขึ้นไปก่อน G J K L วิธีที่4วิธีสุดท้าย A C H ลงมาล่าง ลงมาล่างเมื่อกี้วิธีที่3ขึ้นไปบนนะลงมาล่าง A C H I K L แล้วก็แทนค่าแต่ละวิธีแล้วก็บวกกัน ตรงเนี้ย มาถึงตรงนี้เราไม่ลงล่างอันนี้ไว้วิธีที่4เราเมื่อกี้วิธีที่2เรามานี้วิธีที่3เรามานี้ไล่ทีละ step ไปก่อน แล้วมา G แล้วก็มา J เห็นไหม มา J แล้วก็มาอะไร มา K แล้วก็มา L เราก็แทนค่าก็คือ 5.2 บวกด้วยเท่าไหร่ 7.3 บวกด้วยเท่าไหร่ 3 บวกด้วย 5.8 บวกด้วย 5.2 บวกด้วย 4 เท่ากับบวกธรรมดาเท่ากับเท่าไหร่
วิถีที่สามได้30.6
3 จุดเท่าไหร่นะ
30.6ถูกต้อง
บางคนจุดห้า จุดห้าจุดหกเอาไม่แน่
หนูได้จุดหกไงหนูก็แค่ลบตัวนั้นออกแล้วใส่ G ไปแทน
ให้คุณต้องบวกไล่ไปแค่
อ๋อใช่บวก G ขึ้นไปอีกตัวหนึ่งค่ะหนูเพิ่มไปหนูได้สาม
เท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่
ตอนแรกมันวิธีที่สองหนูได้27.6ใช่ป่ะแล้วเพิ่ม G ไปอีกตัวหนึ่ง G มันเท่ากับสามไง
คืออย่าไปคิดใส่เพิ่มไล่ไปทีละ
ใช่ก็บวกไปสาม
ไล่ไปทีละนะตรงนี้ต้องเป็นเท่าไหร่30เท่าไหร่เฮ้ย
ค่ะ 30.6
30.5
น่าจะผิดนะบวก
เป็นห้าเหรอคะ
30.5
อ๋อมันหกไงมันก็ต้องลบ
30.6 วิธีที่สี่ก็ทำเนี่ย
ใช่ไหม
สี่ก็เนี่ย A
A B
A มา C มา H
มา H แล้วก็มา
มา I
I K L
มา K มา L แล้วเราก็แทนค่า
ได้ละ
5.2 5.2 บวกด้วยเท่าไหร่
29
7.3
ฮะ
บวกด้วย 2
อันที่สี่ได้29
บวกด้วย 4 2
อันนี้สี่แล้วครับ
บวกด้วย 5.2
บอกว่า
สี่
ข้อสี่
บวกด้วย 4 ได้เท่าไหร่อ่ะวิธีสุดท้ายอ่ะ
โอ้ผิด
วิธีสุดท้ายได้เท่าไหร่
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
วิธีที่สี่อ่ะปกติเนี่ยที่สี่เนี่ยไล่เนี่ย
23
บวกนี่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  วิธีที่สี่ 7.9 เฮ้ยเรายังผิดนิดอยู่เรื่อยเลย
อะไรนะ
27.9
27.9บวกดีๆดิบวกดีๆดิบวกแม่นๆเด้
เส้นทางที่สามมี30.5ไม่ใช่ครับ
อะไรนะ
วิธีที่สาม
อันที่สามผมก็ได้30.5
ใช่ 30.5
ฮ่าฮ่า
เครื่องคิดเลขยี่ห้ออะไร
ยืมเขามานะเนี่ย
30.5
เลยพี่ปุ๊ก
ฮะ
ได้ที่
เออ
วิธีไหนมากสุด
30
สามวิธีที่สาม
วิธีที่3ใช่ไหมอันนี้เป็น TX เดี๋ยวเราคิด TE สิ้นสุดต้องได้เท่ากับตรงนี้ขาไปมันจะหมดเวลาแล้วไปทำเองได้ป่ะ
ทำเองได้ไหมอ่ะ
ได้ครับได้ครับ
ยากสุด ให้เราสาลีเนี่ย
ครับ
ขากลับแล้วขากลับจะบอกให้นะ ไอ้นี่นะมันต้องรอสองชุดที่เสร็จพร้อมกันถึงจะรอชุดนี้ตลอดนะ ระหว่างชุดบนชุดล่างเนี่ยทำตรงไหนก่อนก็ได้ ขากลับนะต้องคิดชุดนี้ก่อนชุดนี้แล้วมารอชุด B กับ C มารอสองชุดนี้ เคลียร์ไหม
Yeah.